สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างเกม Kahoot นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เวลาครูทำเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนจะชอบมากนะครับ เวลาครูเอาไปเล่นกับนักเรียนในห้องเรียนนะครับ นักเรียนจะสนใจแล้วก็สนุกสนานนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีการสร้างเกมนี้อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็คลิกไปที่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า K A H O O T dot I T กด Enter นะครับ ซึ่งเว็บสำหรับเข้าใช้ Kahoot นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง เว็บนะครับ เว็บ kahoot dot it นะครับ จะเป็นเว็บที่เราจะบอกนักเรียนว่าให้เปิดเว็บนี้ขึ้นมา แล้วก็ป้อนรหัสพินนะครับ ซึ่งครูจะเปิดให้ดูอยู่จอโปรเจคเตอร์ แล้วก็กด Enter เข้าไปแล้วก็ป้อนชื่อนะครับ แต่ทีนี้นะครับในการสร้างเกมนะครับ ก่อนที่จะให้นักเรียนได้เล่นนั้น เราจะต้องคลิกเข้าไปที่ kahoot dot com นะครับ หรือเราจะคลิกตรงนี้ขึ้นมา แล้วพิมพ์ขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ก็คือ kahoot dot com นะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บสำหรับสร้างเกมขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีปุ่มให้เรา sign in กับ sign up นะครับ sign up ก็คือถ้าเรายังไม่เคยเข้าเว็บนี้นะครับ เราก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกซะก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ sign up นะครับ เพื่อลงทะเบียนเข้าใช้งานนั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องเลือกว่านะครับเราเป็นใครเป็น teacher หรือว่าเป็นนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลลงไปนะครับ ในที่นี้ผมเคยสมัครแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ sign in นะครับ พอคลิกที่ sign in นะครับ เราก็จะต้องมาป้อนอีเมลที่เราเคยสมัครพร้อมรหัสผ่านนะครับ พร้อมกับคลิกที่ปุ่ม sign in เข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าตาเว็บ Kahoot แล้วนะครับ ก็จะมีเมนูข้างบนให้เราเลือกนะครับว่าถ้าเราเคยสร้างไว้แล้วนะครับ เกมนั้นก็จะมาอยู่ที่ My Kahoot ตรงนี้นะครับในที่นี้ผมก็เคยสร้างไว้หลายเกมแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับคนยังไม่เคยสร้างเลยนะครับ จะเริ่มตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็จะมีปุ่มข้างบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ ชื่อว่า New K นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อจะสร้างเกมขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มนี้แล้วนะครับเราก็เลื่อนหน้าจอลงมา ก็จะเห็นว่านะครับ เราจะมีปุ่มเลือกอยู่ สี่ แบบนะครับ ว่าเราต้องการสร้างเกมลักษณะไหนนะครับ ในที่นี้นะครับจะเลือกเป็นเกมลักษณะเกมคำถามก็คือ Quiz นั่นเองนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มนี้ลงไปนะครับ ทีนี้ตรง Title นะครับ ก็คือชื่อเกมของเราที่เราจะใช้เล่นนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเกมว่า Zoo นะครับ แปลว่าสวนสัตว์นะครับ ช่องที่สองนะครับ description คำอธิบายนะครับ ในที่นี้ก็จะพิมพ์คำว่านะครับ เกม ทายภาพคำศัพท์ ตรง title นี้นะครับ เราจะพิมพ์ชื่อเกมเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ และสังเกตนะครับว่าจะมีคำว่าในวงเล็บ require หมายถึงจะต้องตั้งชื่อนะครับ ปล่อยว่างไม่ได้นะครับ ช่องไหนที่มีต่อท้ายว่า require เนี่ย เราจะต้องมีการพิมพ์ข้อมูลหรือว่ากรอกข้อมูลลงไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ visible to นะครับ ให้มองเห็นหมายถึงให้ใครเห็นเกมนี้นะครับ ก็คือ only me หมายถึงฉันคนเดียว หรือ everyone หมายถึงทุกๆคนนะครับอ่าเราก็เลือกเป็น everyone ให้ทุกคนสามารถเห็นเกมนี้นะครับ จากนั้น language ก็คือภาษานะครับ เราจะสร้างเกมภาษาอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ ให้มันเป็นภาษาไทยก็เลือกได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ คลิกให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ Audience ตรงนี้หมายถึงจะทำเกมนี้ให้ใครเล่นหรือนำไปเล่นกับใครนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเอาไปเล่นที่โรงเรียน มหาลัยนะครับ ธุรกิจหรือว่าไปทำเป็น training นะครับ หรือว่างานอีเวนต์หรือว่าเป็นโซเชียลนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น school นะครับ เอาไปเล่นที่โรงเรียนนะครับ Credit Resource ตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนการที่เราไปนำภาพมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะต้องมีการอ้างอิงหรือให้เครดิตของภาพนะครับ Intro Video เราจะสามารถที่จะใส่นะครับ คลิปวิดีโอเข้าไปตรงนี้โดยนำลิงก์จาก YouTube มาแปะก็ได้นะครับ ทีนี้ Cover Image นะครับหมายถึงหน้าปกเกมของเราก่อนที่จะเข้าเล่นเกมนะครับ มีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีนะครับ เราก็ไปคลิกที่ Add Image ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการทำมาเป็นปกนะครับ แต่ถ้าเรานะครับสร้างเองเราก็สามารถที่จะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมานะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม Upload Image ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราอัปโหลดขึ้นมาแทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการอัปโหลดภาพจากคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ มาทำเป็นภาพหน้าปกของเกมนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้นะครับหน้าปกเรียบร้อยนะครับ มีชื่อเกมเรียบร้อยคำอธิบายนะครับ แล้วก็เลือกว่านะครับจะใช้ไปเล่นกับกลุ่มคนใดนะครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ เพื่อจะเข้าสู่การตั้งคำถามในแต่ละข้อนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีคำว่า add question นะครับ แปลว่าเพิ่มคำถามหรือว่าสร้างคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ เราก็คลิกบวกเข้าไปนะครับ จากนั้น question require ตรงนี้นะครับ จะต้องมีการตั้งคำถามลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ในที่นี้จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ What is this นะครับ นี่คือภาพอะไรนะครับ เวลานะครับ เราต้องการกำหนดนะครับ ช้าหรือเร็วนะครับ ถ้านะครับให้เกิดความตื่นเต้น เราก็กำหนดเวลาอย่าให้เร็วมาก หรือว่าอย่าให้ช้าเกินไปนะครับ เอากลางๆนะครับ ในที่นี้ก็จะใช้ประมาณ สิบ วินาที ทีนี้นะครับ ภาพนะครับ เราสามารถที่จะใส่เป็นภาพที่นำจากอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ หรืออัปโหลดจากคอมของเรา หรือว่านำเป็นวิดีโอนะครับ เข้ามาใส่เป็นคำถามก็ได้นะครับในที่นี้สมมติว่าเราต้องการภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะคลิกเข้าไป ทีนี้ก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เรานะครับ สามารถที่จะนำภาพเข้ามาใช้เป็นคำถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดนตรีกีฬานะครับธุรกิจอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับ ในที่นี้จะเอาเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ก็คือ animal นะครับ มาเป็นคำถามอ่าสมมติว่าภาพนี้คืออะไรนะครับ ก็จะคลิกเลือกที่ภาพลิงอย่างนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จก็จะเป็นภาพขยายขนาดใหญ่ขึ้นมา เราก็คลิกที่คำว่า add to Kahoot นะครับ พอเราคลิกเสร็จภาพนี้ก็จะมาเป็นภาพคำถามของข้อที่หนึ่งนะครับ What is this นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาพิมพ์คำตอบว่าภาพนี้คืออะไรนะครับ เช่นนะครับคำตอบที่ถูกก็คือ monkey นะครับ ข้อที่สอง cat ข้อที่สามคือ ant นะครับ แล้วก็ dog เมื่อเราพิมพ์ตัวเลือกทั้งสี่ข้อแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาเฉลยนะครับว่าข้อไหนถูกนะครับ ข้อไหนถูกถ้าข้อนี้ถูกเราก็คลิกถูกลงไปนะครับ ในการพิมพ์ตัวเลือกนั้นนะครับ เขาจะบังคับอย่างน้อย สอง ข้อนะครับ คือ answer หนึ่ง require กับ answer สอง require หมายความว่าจะทำเป็น choice แค่ สอง ข้อนี้ก็ได้นะครับ หรือ สาม ข้อก็ได้ หรือ สี่ ข้อก็ได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ทั้ง สี่ ข้อนะครับ ก็จะเป็น choice สี่ตัวเลือกนั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับเมื่อเราเลือกภาพตัวนี้นะครับ ก็จะมี credit resource นะครับ ว่าภาพนี้เอามาจากเว็บอะไรนั่นเองนะครับ มันจะขึ้นเครดิตของมันเอง เมื่อเราทำข้อที่หนึ่งเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำข้อที่สองก็กดปุ่ม next ตรงนี้นะครับนะมันก็จะโชว์ว่านี่คือข้อที่หนึ่งคุณถามแล้วนะ ภาพนี้นะครับ ใช้เวลา สิบ วินาทีนะครับ แต่ถ้าต้องการแก้ไขคำถามก็คลิกที่รูปดินสอเพื่อจะกลับไปแก้ไขก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่สองนั้นนะครับ จะใช้วิธีการ duplicate คำถามเพื่อไปเปลี่ยนภาพ แล้วก็ไปเฉลยใหม่ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้วิธีการ add question ตรงนี้นะครับในที่นี้จะ add question นะครับ แล้วก็ถามคำถามเดิมนะครับว่า what is this นะครับนี่คืออะไรนะครับ what is this จากนั้นตั้งเวลานะครับ สิบ วินาที แล้วก็ไปเลือกภาพนะครับจากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เราก็มาที่โหมด animal นะครับ animal แล้วก็มาดูภาพที่เราจะไปตั้งคำถามอ่ามีภาพแมวนะครับ แล้วก็คลิกภาพแมวเข้ามา เมื่อได้ภาพแมวแล้วนะครับ เราก็มาใส่ตัวเลือกลงไปว่านี่คือ dog ใช่ไหมนะครับ นี่คือ cat ใช่ไหมนะครับ นี่คือมดใช่ไหมนะครับ หรือว่านี่คือไก่ใช่ไหมนะครับ แล้วเราก็มาเฉลยนะครับ แล้วมาเฉลยว่าคำตอบที่ถูกคือข้อนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรานำภาพจากอินเทอร์เน็ตมาก็จะมี Credit Resource ขึ้นมาเองนะครับ โดยอัตโนมัติตรงนี้นะครับอ่าเมื่อได้ข้อที่สองแล้วเราก็คลิก next ไปทำข้อที่สามไปเรื่อยๆ แบบนี้จนครบจำนวนข้อที่เราต้องการนะครับอ่าเราจะทำอีกสักหนึ่งข้อนะครับ ตั้งคำถามขึ้นมา what is this นะครับ ใช้เวลา สิบ วินาทีนะครับ ไปเลือกภาพนะครับว่าเราจะเอาภาพสัตว์อะไรมาเป็นคำถามนะครับอ่าได้นกนะครับ แล้วก็เลือกนก เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมา add to Kahoot นะครับ แล้วก็มาพิมพ์นะครับว่าข้อไหนถูกนะครับ ตรงนี้ก็ถามว่านี่คือ cat ใช่ไหม นี่คือ bird ใช่ไหมนะครับ นี่คือ frog ใช่ไหม หรือว่านี่คือ Dog อ่าแล้วเราก็มาเฉลยว่านี่คือ bird นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อได้ข้อนี้นะครับ เราก็กดปุ่ม next ไปอีกนะครับ แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเราจะพอใจนะครับ เมื่อเราไม่สร้างต่อนะครับ ก็คือไม่คลิก add question ต่อแล้วนะครับ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างแค่ สาม ข้อนะครับ เราก็จะเห็นปุ่ม save ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกปุ่ม save ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกที่ save เสร็จนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เราเลือกว่าจะกลับไปแก้ไขไหมนะครับ หรือว่าจะดูตัวอย่างนะครับ หรือจะให้เล่นนะครับ หรือจะแชร์นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ อยากให้ดูตัวอย่างนะครับ เราก็จะคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ อ่า preview ดูตัวอย่างดูซินะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัวอย่างนะครับ ก็จะเปิดหน้าจอตัวอย่างขึ้นมานะครับ ให้เราดูในฐานะที่เราเป็นคนสร้างนะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกว่าเกมของเรานี้นะครับ จะให้เล่นลักษณะไหนนะครับ Player ต่อ Player นะครับ คือคือแต่ละคนเล่นเดี่ยวๆนะครับ หรือว่าจะเล่นกันเป็นทีมนะครับ ก็มีโหมดให้เลือกนะครับก่อนเล่น แล้วก็มีการตั้งค่านะครับเกมว่าจะให้เกมของเรานี้มีการสุ่มคำถามหรือเปล่า สุ่มคำตอบหรือไม่นะครับ แล้วก็ให้โชว์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเลือกเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าจะลอง test ดูก็คลิกที่คลาสสิกนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีคำว่านะครับ Join a Kahoot with Game แล้วก็มีเสียงขึ้นมานะครับ พร้อมกับรหัสครับ ทีนี้จะลองเปิดมือถือจริงๆขึ้นมานะครับเพื่อจะทดสอบนะครับ จากนั้นก็จะลองเปิดเกมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะคลิกเข้าไปที่แอป Kahoot นะครับ อ่าแล้วเราก็คลิกป้อนพินเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็คือ แปด ห้า สี่ หก สาม สี่ อ่าเสร็จแล้วกด enter อ่าแล้วก็ให้ใส่ชื่อนะครับว่าคุณชื่ออะไรนะครับ โอเค อ่าในที่นี้ก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ อ่าเสียงจะมีกระตุกนะครับ เพราะว่าเราเล่นซ้อนกันนะครับ จากนั้นก็กดโอเค go ได้เลย อ่าฝั่งนี้ก็จะโชว์ว่าตอนนี้อภิวัตเข้ามาเล่นแล้วนะครับ อ่า อ่าเสร็จแล้วตรงนี้ก็กด start ที่จะเริ่มเล่นนะครับ ก็จะปรากฏหน้าปกของเกมขึ้นมานะครับ ว่าอ่าโอเค สนุกกับเกมทายคำศัพท์นะนะครับ ข้อที่หนึ่ง what is this นะครับอ่าเพราะฉะนั้นอภิวัตก็ต้องรีบตอบนะครับว่าข้อนี้นะครับ อ้าวอยู่ไหนแล้ว อ่าหน้าจอหายไปนะครับ อ่าเนี่ยในจอมือถือก็จะปรากฏแบบนี้นะครับ ภาพนี้คืออะไร ถ้าเป็น cat ก็แตะเข้าไปที่สีฟ้า อ่าก็จะมาโผล่อยู่หน้านี้นะครับ อืม จากนั้นนะครับฝั่งครูก็จะทำการแตะที่ปุ่ม next นะครับ ฝั่งนักเรียนก็รอนะครับว่าจะ คำถามว่ายังไงนะครับ หน้าจอของมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภาพไหนคือ bird bird คือสีเขียวนะครับ นักเรียนก็จะรีบแตะสีเขียว ก่อนที่จะหมดเวลานะครับก็ตอบถูก ฝั่งหน้าจอครูก็จะเป็นกด next นะครับ แล้วก็ ดูผลลัพธ์นะครับ get result อภิวัฒน์ได้กี่คะแนน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือนะครับวิธีการสร้างเกมนะครับ ทีนี้เมื่อสร้างเสร็จนะครับ เราก็ I'm done นะครับ เรียบร้อยนะครับ คุณสร้างเกม เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะนำเกมนี้ไปให้นักเรียนเล่นได้แล้วนะครับ เวลาเล่นเราก็กดปุ่ม play ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะปรากฏหน้าเกมขึ้นมานะครับ นักเรียนก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเป็นคนเลือกนะครับ ว่าจะให้เล่นแบบไหนนะครับ แบบคลาสสิก แล้วก็มี option ให้เลือกนะครับ เราก็จะเลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราก็กดที่ปุ่มคลาสสิก เราสามารถที่จะกดปุ่มเล่นเต็มจอตรงนี้ได้นะครับ มีรหัสขึ้นมานะครับเมื่อเราเปิดมือถือขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดมือถือขึ้นมา เราก็สามารถใส่รหัสเล่นนะครับ ห้า สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด กด enter ใส่ชื่อเล่นเข้าไปนะครับ ออ่างโอเคกู อ่าคุณออ่างก็เข้ามานะครับ ก็พร้อมที่จะเล่นนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งคุณครูก็กดปุ่ม start นะครับอ่าหน้าเกมก็จะเป็นการเริ่มเล่นนะครับ ในมือถือนักเรียนก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าก็จะมีคำว่า what is this นะครับ ภาพนี้คืออะไรนะครับ ก็ดูสี monkey คือสีแดงรีบตอบอ่าถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นในหน้าจอครูก็จะกดปุ่ม next นะครับ แล้วก็บอกโชว์ว่าใครที่ได้คะแนนสูงสุดตอบเร็วนะครับ จากนั้นก็กด next นักเรียนก็เตรียมข้อที่สองก็จะขึ้นแบบนี้ ภาพนี้คืออะไรนะครับ cat แตะลงไป คุณเก่งมากนะครับ หน้าจอครูก็กด next next นะครับ ทีนี้ในมือถือนักเรียนก็จะขึ้นแบบนี้ข้อที่สาม ภาพนี้คืออะไรนะครับ นะครับคืออะไรนักเรียนก็กด bird สีเขียว เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องนะครับ หน้าจอครูก็กด next จบทุกคำถาม นะครับ Get Result ก็สรุปขึ้นมาว่าใครเป็นคนที่ได้คะแนนสูงสุดนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ วิธีการสร้างเกมด้วย Kahoot ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ